กลับเข้าสู่ช่วงรวยกับหุ้นนะคะ เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยหลังจากที่บวกขึ้นไปค่อนข้างแรงค่ะ ปรากฏว่าพอ สี่โมงปุ๊บนะคะ มีแรงเทขายกระหน่ำลงมานะคะ ปิดตลาดอยู่ในแดนลบนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายทะลุ ห้าหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ร่วงลงมา สี่จุดห้าหนึ่ง จุดที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งสอง จุดนะคะ ส่งท้ายไตรมาสสองแบบนี้นะคะ แนวโน้มตลาดหุ้นจะเป็นยังไงค่ะ ไปพูดคุยกันเลยนะคะ กับคุณกรภัทรวรเชษฐ์จากบล.โนมุระพัฒนสินค่ะ คุณกรภัทรสวัสดียามเช้าค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณธนวัฒน์ครับ
ค่ะ สิ้นไตรมาสสองกำลังจะเข้าสู่ไตรมาสสามแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นโดนเทลงมา แนวโน้มเข้าสู่ไตรมาสสามมีมุมมองยังไงคะ
ครับจริงๆก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เองเนี่ยนะครับมันเป็นผลสืบเนื่องจากการ roll over Series U นะครับซึ่งโดยรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันกลายเป็นการ roll over ในสถานะ short นะครับก็ทำให้ตัวตลาดเองในช่วงท้ายเนี่ยนะครับตั้งแต่ประมาณสัก สี่โมงห้านาทีนะครับมันมีแรงของการไหลลงมาต่อเนื่องนะครับจากการนำโดย Series M นะครับที่ค่อยๆไหลลงมานะครับก็ดึงโมเมนตัมของตัวการลงทุนโดยรวมเป็นภาพ negative ระยะสั้นนะครับแต่โดยรวมก็ต้องบอกว่าผลกระทบทั้งหมดเนี่ยมันจบไปแล้วนะครับเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้เองผมคิดว่าเป็นวันสุดท้ายนะครับของตัวตลาดในไตรมาสสองด้วยนะครับก็น่าจะมีภาพของการ เทคนิค rebound ขึ้นมานะครับแล้วก็แรงซื้อในประเทศเองเนี่ยนะครับจากฝั่งสถาบันผมคิดว่ายังหนาแน่นพอที่จะพยุงให้ดัชนีนะครับสามารถปิดยืนเหนือระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับซึ่งเป็นระดับปิดของไตรมาสหนึ่งได้นะครับโดยรวมวันนี้ผมคิดว่าตลาดเองจะมีภาพของการแกว่งตัวในเชิงบวกนะครับในกรอบแนวต้าน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับกับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า จุดแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับแล้วก็บรรยากาศของการลงทุนในช่วง เข้าไตรมาสสามเองผมคิดว่าตลาดเองจะเริ่มเลือกทางนะครับในเชิงบวกมากขึ้นจากภาพของตัวการลงทุนภายในประเทศ นะครับที่ดูเหมือนจะมีสัญญาณเชิงบวกแล้วก็มีความต่อเนื่องเข้ามาพอสมควรนะครับตรงนี้เองจะเป็นตัวที่ค่อยๆดึงนะครับในแง่ของตัวความเชื่อมั่นของทุนขึ้นมานะครับรวมถึงภาพผลประกอบการโดยรวมของไตรมาสสองที่ทยอยออกมาเนี่ยโดยรวมก็ต้องบอกว่าตลาดเนี่ยมีการซึมซับนะครับภาพของตัวผลประกอบการที่อาจจะย่อตัวจากไตรมาสหนึ่งไปแล้วพอสมควรนะครับตัวนี้สะท้อนจากอะไรนะว่าสะท้อนจากว่าตลาดเองเนี่ยนะครับไม่ได้ขับเคลื่อนขึ้นไปเลยนะเพราะรองบไตรมาสสองเพราะฉะนั้นหมดงบไตรมาสสองไปเนี่ยครับตลาดจะเป็นภาพของการค่อยๆแกว่งตัวในเชิงบวกนะอย่างมีนัยสำคัญมากขึ้นนะครับแล้วผมคิดว่ากระแสเงินของตัวต่างชาติเองเนี่ยนะครับยังคงมีโอกาสไหลเข้าเอเชียแล้วก็ไทยนะครับต่อเนื่องในช่วงไตรมาสสามครับ
ค่ะ ไตรมาสสามจะสามารถเลือกซื้อหุ้นในกลุ่มไหนได้บ้างคะ ที่เป็นกลยุทธ์ top pick ของทางบล.โนมุระค่ะ
ครับจริงๆผมอยากให้ดูนะครับกลุ่มที่ แนวโน้มผลประกอบการโดยรวมนะครับครึ่งหลังน่าจะดีกว่าครึ่งแรกนะครับกลุ่มแรกก็จะเป็นตัวค้าปลีกนะครับอาจจะมองที่ บี เจ ซี โรบินสันนะครับกลุ่มมาก็จะเป็นตัวกลุ่มมีเดียนะครับอาจจะมองตัวโมโนแพลน บี นะครับแล้วก็ ในส่วนตัวกลุ่มท่องเที่ยวนะครับผมคิดว่าตัวเอราวัณเนี่ยนะครับเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ ส่วนตัวที่เล่นกับลักษณะตัว momentum play นะครับก็กลุ่มปิโตรเคมีนะครับยังมีกลุ่มที่อยู่จากตัวทิศทางนะครับการเติบโตของเศรษฐกิจโลกอยู่นะครับ ไอ วี แอล อาร์ พี ซี เป็นหุ้นที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะครับแล้วก็ถ้ามองเรื่องการลงทุนภาครัฐเองเนี่ยนะครับผมคิดว่าชอการช่างนะครับเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับตัวกลุ่มรับเหมา ส่วนนิคมเองนะครับรับกับกระแส อี อี ซี เนี่ยอมตะยังน่าสนใจนะครับแล้วเดอะแลกการ์ดก็จะเป็นตัวโรจนะนะครับที่สามารถขยับขึ้นตามกันได้นะครับแล้วก็รวมถึงตัว property นะครับผมคิดว่าตัวแสนสิริกับบีแลนด์นะครับอาจจะเป็นทางเลือกสำหรับตัวนักทุนที่สามารถซื้อเพื่อการลงทุนได้ครับ
ค่ะ สุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกับนักลงทุนในวันนี้ด้วยนะคะ
ครับโดยรวมผมคิดว่าตลาดเองเนี่ยนะครับจะมีแรงส่งที่น่าสนใจมากขึ้นในช่วงไตรมาสสามนะครับแล้วก็ไตรมาสสี่เพราะฉะนั้นกรอบดัชนีไตรมาสสามเนี่ยนะครับเรามองข้างบน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดนะครับแนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดยังมองโอกาสของตลาดที่ย่อลงมานะครับเป็นโอกาสในการซื้อเพื่อสะสมหุ้นรอรับการแรลลี่ในช่วงไตรมาสสามอยู่ครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ คุณกรภัทรวรเชษฐ์จากบล.โนมุระพัฒนสินค่ะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้กับเรานะคะ โดยให้กรอบดัชนีเนี่ยแล้วก็กลยุทธ์หุ้นเด่นที่จะลงทุนในช่วงต่อเนื่องไปในไตรมาสที่ สาม ด้วยนะคะ นี่คือการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงภาคเช้าวันนี้ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการตื่นมารวยได้นะคะ เจ็ดโมงสิบห้า ทาง Nation ที วี ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ วันนี้ Thanawan PanthACHOT และทีมงาน สวัสดีค่ะ